เป็นวิธี พรมน้ำอบนะครับ เพื่อจะเป็นความเชื่อว่า เกิดในภพภูมิหน้ากลิ่นตัวจะได้หอมๆนะครับ ก็จะได้ไปอยู่ใน สวงสวรรค์นะครับ กลิ่นตัวหอม นะฮะ อันนี้ต่อไปก็ จะเป็นการ เบิก ตาเบิกปากนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ว่าเกิดชาติหน้า จะได้มี อาการครบ 32 นะครับ มีตา มีปากนะครับ ต่อไปนะฮะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม พุทธัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม ธัมมัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม สังฆัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม พุทธัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม ธัมมัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม สังฆัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม พุทธัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม ธัมมัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม สังฆัง โอม ทิพพจักขุทะลุบาดาลประสิทธิเม ต่อไปเป็นการเรียกธาตุ 32 นะครับ อัตถิ อิมัสมิง กาเย เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ มังสัง นะหาลู อัตถิ อัตถิ มิญชัง วักกัง หะทะยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง ปิหะกัง ปัปผาสัง อันตัง อันตะคุณัง อุทะริยัง กะลิสัง ปิตตัง เสมหัง ปุพโพ โลหิตตัง เสโท เมโท อสุวสา เขโล สิงคานิกา ละสิกา มุตตัง มัทธะเก มัทธะลุงคันติ ต่อไปเป็นการเบิกนำทางนะครับ สัพเพ เอเต นะรายะชา อะเปหิ คัจฉะ อุมุมหิ โอกาเสติ ถาหิ จตุโลนะวะเห เตโช สุขะยันติ นิพพานะปรมัง สุขัง นิพพานัง ติ จุตตัง พะระหัง จุติ จุติ จุตตัง พะระหัง จุติ จุติ จุตตัง พะระหัง จุติ เรียบร้อย